หมดเท่าไหร่จ๊ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ สักครู่ป้าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาให้เดี๋ยวหนูเอาให้เดี๋ยวหนูให้คนโอนมีตังค์สดเลยใครก็ได้ช่วยโอนเงินค่าก๋วยเตี๋ยวให้บีหน่อยใคร โอนค่าก๋วยเตี๋ยวให้เบียร์หน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เบียร์โอนคืนให้ ร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท กลับไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์เขา เดี๋ยวกูไม่จ่ายเดี๋ยวกูชิ่งเลยนะ
สุมนทา
สุมนทาใช่ไหมคะสุมนทาค่ะ ชื่อสุ เข้าไหมคะ เลขอะไรนะคะคุณ
อันนี้ผมก็มีปัญหาเหมือนกันบอกกันที่คนมีเช้า
อ้าว ไม่ไม่ คือบอกเลขมาเดี๋ยวมันเข้าไปเองค่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันเข้าไปเองค่ะบอกบอกเลขพร้อมเพย์มาเฉยๆค่ะ
อ่าฮะ ก็
ศูนย์แปดห้า
ครับผม
ค่ะคุณน้าดูงั้นค่ะ เชื่อใจหนูไหมเชื่อใจหนูเนาะ
ไม่เป็นไร
เชื่อใจหนูเนาะ
ก็แค่ร้อยห้าสิบบาท
โอเคหนูชิ่งมาหลายร้านแล้วค่ะ
แค่ร้อยห้าสิบบาทไม่เป็นไรหรอก
โอเคเขาบอกไม่ต้องแล้ว
นี่ก็เป็นเหมือนกันพอ
ค่ะขอโทษ